ไปดูเรื่องของการกวาดล้างกันดีกว่า วันนี้มีสองเรื่องราวการกวาดล้าง ในเรื่องของรัฐบาลตุรกีที่พยายามจะกวาดล้างเสี้ยนหนามที่เคยตามใจมาอยู่ตลอดนะคะ นอกจากนี้เป็นเรื่องการกวาดล้างยาเสพติด หลายประเทศในอาเซียนมีการผลักดันกันมาตลอดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีฟิลิปปินส์ที่ประธานาธิบดีตูเตอร์เต้บอกว่าจะไม่เหลืออาชญากรในด้านยาเสพติดเหลืออยู่ในประเทศภายใต้การดำรงตำแหน่งของเขาแต่ในฝั่งของอินโดนีเซียก็มีการเดินหน้าในเรื่องของการประหารชีวิตอาชญากรและผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ แต่ปรากฏว่าชาวอินโดนีเซียที่นั่นออกมาแสดงความไม่พอใจ และลุกขึ้นมาประท้วงเพื่อต่อต้านการประหารชีวิตในครั้งนี้ค่ะ ผู้ประท้วงกว่า ห้าสิบ คนชุมนุมกันอย่างสงบใกล้ๆทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงจาการ์ตา บางคนถือเทียนถือช่อดอกไม้ ชูป้ายเรียกร้องให้ยกเลิกการประหารชีวิตนักโทษการชุมนุมประท้วงในกรุงจาการ์ตาครั้งนี้มีขึ้นพร้อมๆกับการชุมนุมประท้วงของอีกกลุ่มหนึ่งในเมืองจิลาจับทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ขณะที่เจ้าหน้าที่ในเมืองดังกล่าวกำลังเตรียมดำเนินการประหารชีวิตนักโทษคดียาเสพติด สิบสี่ ราย ตามคำพิพากษาของศาล ผู้ประท้วงอย่างน้อย สิบ คนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวด้วยข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ขณะที่กำลังมีการลำเลียงโลงศพไปลงที่ท่าเรือของเมืองจิลาจับเพื่อส่งไปที่เรือนจำบนเกาะนูซาคัมบังกัน ซึ่งเป็นสถานที่ประหารนักโทษทั้ง สิบสี่ คน ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติและสหภาพยุโรป ออกแถลงการเรียกร้องให้อินโดนีเซียยุติการลงโทษประหารชีวิตนักโทษ โดยมีการอ้างเหตุผลว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายทารุณ ไร้มนุษยธรรม และสามารถช่วยแก้ไขหรือยับยั้งการกระทำผิดไม่ได้ค่ะอย่างไรก็ดีประธานาธิบดีวิโดโดก็ได้แถลงยืนยันว่าการประหารชีวิตเป็นมาตรการสำคัญอย่างหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียออกมาแถลงเพิ่มเติมว่าการประหารชีวิตนักโทษ สิบสี่ คนครั้งนี้ถือเป็นกระบวนการทางกฎหมายตามปกติ และทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอินโดนีเซีย สำหรับนักโทษที่ถูกประหารชีวิตในครั้งนี้ก็มีทั้งชาวอินโดนีเซียเอง และชาวต่างชาติทั้งไนจีเรีย ปากีสถาน ซิมบับเว และก็อินเดีย ในจำนวนนี้มีนักโทษหญิงชาวอินโดนีเซียวัย สี่สิบสอง ปีรวมอยู่ด้วย ซึ่งเธอเพิ่งถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยข้อหามียาเสพติดเฮโรอีนไว้ในครอบครองค่ะ